โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ศิลปินแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะชื่อฐิติภา เจียรสุวรรณภาสนะคะ ก็นามปากกาชื่อว่า Momo.Minmin ค่ะ
ครับผมวันนี้ในงานนิทรรศการเอาอะไรมาแสดงเล่าให้ฟังนิดนึง
ค่ะ ก็ภาพนี้นะคะ ชื่อว่าแด่วิญญาณที่ไม่รู้ตัวค่ะคือคอนเซปต์ของโมก็คือว่าโมอยาก
ครับผม
เอออยากสร้างงานปาร์ตี้ให้กับเหล่าดวงวิญญาณ
อืม
ที่แบบว่าเขาจากไปก่อนที่จะรู้ว่าผลงานที่เขาได้สร้างไว้ตอนที่เขายังมีชีวิตอะมันประสบความสำเร็จแล้วก็มีคุณค่ามากแค่ไหนประมาณนี้ค่ะ ก็ทุกทุกคนที่อยู่ในภาพนี้ค่ะ ก็จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์จริงหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคก็คือเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วเดี๋ยวก่อนก่อนลง
ใช่
detail อันนี้เป็นเทคนิคอะไรครับ
เป็นงานสีอะคริลิก on canvas
เป็นสี เป็นสีอะคริลิกบนบนเฟรมนะแล้วก็คนที่
ค่ะค่ะ
เอามาใช้มีเป็นคนจริงในประวัติศาสตร์
ใช
อย่างอ่ย่างไล่ให้ฟังว่าคนไหนเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ขอเกริ่นก่อนว่าน้องที่อยู่ตรงกลางสุดน้องหมวกสีแดงเนี่ยจะเป็น
อ่า
original character ของโมเอง ก็คือชื่อน้องมินมินค่ะคือ
อ๋อเป็น มินมิน
ค่ะ น้องเขาเป็นเหมือน host ในงานปาร์ตี้นี้
อืม
ค่ะ ก็เหมือนค่ำคืนที่แบบเป็นค่ำคืนที่เหล่าดวงวิญญาณเขามาแบบ มารวมตัวกันมาเจอกัน แล้วมินมินก็แบบจัดงานปาร์ตี้นี้ขึ้นมาเพื่อมอบให้กับเหล่าดวงวิญญาณที่ไม่รู้ตัว ก็จะเริ่มตั้งแต่จาก ฝั่งซ้ายก่อนก็ได้ค่ะก็บนโต๊ะนะคะ
ครับผม
ด้านซ้ายคนเสื้อเขียวนะคะ ก็จะ ชื่อว่าวินเซนต์แวนโกค่ะ
อ๋อเวนโกโอเค
ใช่ใช่ก็จะเห็นว่าเออมีทั้ง
อ่าผมเขา
ดอกทานตะวันแล้วก็
อ่าแล้วก็ผมเขาอ่า
ค่ะใช่ใช่ใช่คือ เพราะว่าแวนโกะค่ะ ตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่เขา อยากที่จะเป็นศิลปิน แต่ว่า ผลงานของเขาก็คือขายแทบไม่ได้เลย แต่ว่าคือเขาก็จากไปก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นศิลปินที่โด่งดังมากแค่ไหนในตอนนี้ค่ะ
โอเคถ้างั้นผมเดาคนข้างเวนโกข้างหน้านี้ก็โคลัมบัส
ค่ะ อุ๊ยใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะมันมีลูกโลกไงค้นพบอ๋อโอเคอ่าอ่าลองเล่าลองเล่าอันนี้โคลัมบัส
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะก็อย่างโคลัมบัสเนี่ยก็อย่างที่รู้ว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไปถึงทวีปอเมริกาคนแรก แต่ว่าเขาเข้าใจผิด
อ่า
คิดว่าเขาไปถึงอินเดีย
อ่า
ค่ะ เขาก็เลยแบบไม่ได้รู้ว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนแรกของโลกเลยนะ ที่แบบว่าไปถึงอาจจะอาจจะเรียกว่าเป็นคนแรกของฝั่ง
มาถึง
เออของฝั่งซีกโลกเหนือค่ะที่ไปถึงตรงนั้น
อ่าที่ค้นพบ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยน่าเสียดายนิดนึงว่าถ้าเกิดเขารู้ตัวชื่อทวีปอเมริกาค่ะ มันก็อาจจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยชื่อของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนคนใส่กาวขาวนั่นนักวิทยาศาสตร์แน่ๆ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีอีกตัวนั้นน่ะมันคืออะไรนะ
โครงสร้าง ดี เอ็น เอเขาเขาชื่อโรซาลินแฟรงกินค่ะ
อ่ามันคือใครอันนี้ เบนเบนจามินแฟรงกิน
โรซาลิน
โดซาลินเป็น
โรซาลินแฟรงกินก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์หญิง
แฟรง อ๋อ
ที่ มีส่วนสำคัญในการค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ
อ๋อก็คือไอ้ไอ้ตั้งตั้งอันนั้นใช่ไหม
ค่ะแต่ว่า ใช่ใช่
อ่า
แต่ว่าคือเธอไม่รู้อะค่ะว่าเธองานวิจัยของเธออะค่ะมีส่วนที่ทำให้เกิดการค้นพบที่ยิ่งใหญ่นี้ เพราะว่า เออเพราะว่าเธอ แบบเหมือนเสียชีวิตไปก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เอองานที่แต่ว่าคือ งานของเธอค่ะถูกนักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มหนึ่งอะค่ะเอามาแบบเหมือนเป็น
เอามาทำเป็น
ไม่ใช่ทำแต่ว่าเป็นเหมือน
ต่อยอด
ต่อยอดใช่ใช่ใช่หรือว่าแบบ
อ๋อ
เออเห็นงานวิจัยของโรซาลินก็เอามาแบบเป็นเหมือนข้อมูลหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญมากๆที่ทำให้นักนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนั้นนะคะค้นพบโครงสร้าง ดี เอ็น เอ คนกลุ่มนั้นเขาก็เลยได้รางวัลโนเบลไปแต่ว่าจริงๆแล้วเธอควรจะได้ด้วย
อ่า อ๋อ ควรควรจะได้ด้วย
ใช่
ส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยผมเดานี่มันเป็นแผนที่ไหมข้างหน้า
เป็นเหมือนแบบแปลงสิ่งประดิษฐ์สักอย่าง
โทมัสเอลอาร์เอดิสัน
เกือบถูกเกือบถูก
ไม่ใช่ อันนี้คือใครเอาว่า
เขาชื่อนิโคลาเทสลา
อ๋อคนว่าคิดเทสลาอ่า
เพราะว่า ใช่ใช่แบบว่า เพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าเขาอยู่ในยุคเดียวกับโทมัส
อ่า
เอดิสันเลยแต่ว่าเอดิสันดังมากเพราะว่าเขาแบบในยุคนั้นเขาคิดค้นไฟฟ้ากระแสตรงซึ่งแบบ
อืม อืม อ๋อโอเคไอจากจากหนังฝรั่งเรื่องนั้นด้วย
ใช่ใช่ซึ่งแบบ
อ่า
เขาก็เลยโด่งดังมากแต่ว่าในยุคนั้นเทสลาที่คิดค้นไฟฟ้ากระแสสลับก็แบบ
อืม
แสงมันก็แบบไม่ได้ส่องมาถึงเขาเลยเพราะว่าแบบเขาผู้คนเขารู้จักแต่เอดิสันกันหมดอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือเขาก็เลยไม่ได้รู้ตัวว่าแบบไฟฟ้ากระแสสลับในปัจจุบันอ่ะมันสำคัญมากขนาดไหนต่อโลก
อื ม
ประมาณเนี้ย
แล้วตัวลอยๆสองตัว
ก็เป็น อีกสองคนในประวัติศาสตร์เหมือนกันอย่างทางซ้ายอะค่ะจะเป็นโจนอฟอาร์ค เป็นนักบุญหญิง
นักบุญหญิงอืม
ในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสค่ะคือ
อ่า
คือเธอจะแบบ เป็นนักบุญหญิงที่อุทิศตนให้ศาสนาแต่ว่า กลับกลายเป็นว่าถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดซะงั้นอะ
อ๋อ
ก็เลยถูกแบบ
ลัทธิตามล่าแม่มด
ใช่ ใช่ก็เลยแบบว่ามีจุดจบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเธอก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้รู้ว่าเออเธอถูกยกย่องให้ได้เป็นวีรสตรีระดับชาติ
อะไรประมาณ อื ม ส่วนคนขวาล่ะ
คนขวาจะมาจาก ยุคสงคราม ชื่อเป็นเด็กหญิงอุ้ยใช่ใช่
แอนแฟรงค์ อ๋อถือหนังสมุดประเทศโอเค
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแอนแฟรงค์
คือเพราะว่าเธออยากเป็นนักเขียนแต่ว่าเธอก็เขียนไดอารี่ไปโดยที่แบบไม่ได้รู้ว่าไดอารี่ที่เธอเขียนอ่ะมันจะแบบ
อืม
โด่งดังขนาดไหนเธอก็ถือเป็นนักเขียนที่โด่งดังมากของโลกแต่ว่าเธอก็จากไปก่อนประมาณนี้ค่ะ
อืม แด่วิญญาณที่ไม่รู้ตัว
ใช่ใช่
โอ้เนาะศิลปินเลือกเลือกเลือกแทน
ใช่
คนในอดีตได้น่ารักมากก็พอพอพอดูรู้พอเห็นอย่างที่บอกพอเห็นสัญลักษณ์เห็นอะไรอ๋อพอไล่มาเออดีแล้วก็เป็นปาร์ตี้ส่วนตัวตัวแดง
ขอบคุณค่ะ
character ชื่ออะไรนะของเรา
ชื่อน้องมินมินค่ะ
น้องมินมินน้องมินมินเป็น character ที่เราสร้างมาไว้ใช้ตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
ศิลปินจบด้านไหนอ่ะถึงได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์เยอะหรือว่า
จริงๆจบเศรษฐศาสตร์ค่ะแต่ว่าคืออ่าต้องบอกก่อนว่าภาพนี้ก็ได้รับ
เศรษฐศาสตร์
inspire มาจากรายการเอ่อ People Who May Know ของพี่ฟาโรสด้วย เพราะว่าตอนระหว่างทำงานเนี้ยค่ะ ก็แบบฟังพอดแคสต์บุคคล
เป็นพอดแคสต์ของเขาที่เขาเล่า
บุคคลในประวัติศาสตร์เยอะ
เล่าคนในประวัติศาสตร์ที่หลงลืม
ใช่ใช่
หรืออะไรอย่างนี้แล้ว
เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่แบบว่าเสียชีวิตไปแล้วอะไรเงี้ย
อ่าแล้วเราก็เลยเอามารวมกันเป็นงานปาร์ตี้เข้ากับธีมนี้พอดีแสดงว่านี่สร้างสร้างเพื่องานนี้เลย
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่แล้วก็อีกเกร็ดหนึ่งก็คือว่าจะเห็นว่ามันจะมีน้องวิญญาณสองตัวที่แบบเหมือนโผล่ออกมาจากรูปภาพไอ้นี้ก็พอเดาได้ไหมคะว่ามาจาก
อ๋อ อันไหน
น้องสองตัวเนี้ยค่ะทางซ้ายทางขวา
สอง อ่ะไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง
โผล่มาจากรูปภาพหนูได้ inspire มาจากเอ่อแอนิเมชันแอนิเมชันเรื่องอนาตาเซีย
อนาตาเซีย
ใช่ใช่ที่แบบว่าเป็นเหมือน เป็นเหมือนภาพบุคคลในประวัติศาสตร์แล้ววิญญาณก็แบบ
โผล่มา
โผล่ออกมาจากภาพนั้น
แล้วไอ้ซ้ายนั่นเป็นใครอ่ะ ซ้ายสุดดัชเชดฮะ
Secret <laughs> ไซนี้ Secret มาก
ซีเคคือ
เพราะว่าไม่ได้พูดถึงในงานเลยแต่ว่าแอบแอบ คือชื่อเกเกอร์เมนเดล
อ๋อ
คน
ต้องคนรู้
เกเกอร์เมนเดลคือคนที่ ค้นพบเรื่อง พันธุกรรม
อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
ที่ต้นถั่วค่ะ
อ๋อได้นะแล้วก็เอามาเป็นปาร์ตี้ที่น่ารักมากเลย
ใช่
ก็ทดแทนคือเอาภาพคนในอดีต จริงๆเราไปดูจากภาพต้นฉบับมาก่อนไหมแล้วถึงได้มาสร้างเป็นกับ
ใช่ค่ะใช่
เป็นงานนี้มันเป็นงาน pop art การ์ตูนไหมหรือไง เวลาเราเรียกงาน
ก็อาจจะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าคือเราพยายาม mix เทคนิคแบบ impressionist เข้าไปก็คือแบบฝีแปรงแบบ ปัดปาดแล้วก็ แล้วก็คุมบรรยากาศของภาพให้แบบว่ามีความ มีความฟุ้งมีความแบบ impressionist แต่ว่าตรงตัวละครเนี้ยค่ะก็จะเป็นลายเส้นของเรา
อืม
แบบเดิมค่ะ
อืม น่ารักน่ารักแล้วปกติถ้างานอื่นถ้าสร้างน้องมินมินอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ
น้อง
น้องมินมิน
น้องมินมินจะไปเล่าเรื่องประมาณไหนถ้าเป็นงานอื่นถ้าไม่ใช่งานแบบตามงานเนี้ยที่ว่าเป็น
ค่ะ
คอนเซ็ปต์น่ากลัวเนี่ย
ปกติก็จะเล่าวาดโดยที่แบบสะท้อนความรู้สึกอารมณ์ของเราในตอนนั้นแล้วก็อาจจะเป็นความประทับใจที่เจอบรรยากาศหรือว่า สิ่งต่างๆรอบตัวอย่างเงี้ยค่ะเอามาวาด
อืมแต่ว่าดีนะพอเล่าเบื้องหลังออกมาแล้วโอ้ภาพมีความหมายภาพนี้
ใช่
ระดับระดับโลก เพราะว่าบุคคลสำคัญนี้เป็นบุคคลสำคัญระดับโลกทั้งนั้น
ค่ะ
ตั้งแต่เวนโกะไปยันเนี่ยแหละโคลัมบัส
ค่ะ
สวยครับแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้น่ารักอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ปกติทำ character ดึง character ตัวละครดึง character คนมาสร้างเป็นตัวละครในงานศิลปะตลอดใช่ไหมลองเล่าให้ฟังนิดนึง
อะไรนะคะ
ปกติเราดึง character คน อ่าเนี่ยอย่างเราดึง
อ๋อ
character ไป
อันนี้เป็นภาพแรกที่ดึง
เป็นภาพแรก
ดึง character คนอื่นๆมาวาด
อ๋อ
ปกติจะวาดเฉพาะน้องมินมิน
น้องมินมินแล้วก็น้องมินมินก็ไปทำอย่างอื่น
ใช่
ใช่แต่พอดึง character คนออกมาแล้วมันดูมีเสน่ห์
ขอบคุณค่ะ
มันดูมันมีอะไรมากกว่าน้องมินมินจะได้มีเพื่อน
ค่ะจริงๆภาพเนี้ยต้นกำเนิดมันมาจากเรา คิดว่าถ้าเกิดว่าเราตายไปก่อนที่แบบ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเรา
แล้วใครจะคิดถึงเราบ้าง
ใช่ถ้าเกิดว่าเราตายไปก่อนที่เราจะทำ อะไรบางอย่างสำเร็จเนี่ยเราจะแบบเป็นเหมือนแวนโก๊ะไหมหรือว่าจะเป็นเหมือน ใครในประวัติศาสตร์ที่แบบไม่รู้ตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลย อยากจะแบบ สร้างงานปาร์ตี้ขึ้นมาให้เขาให้พวกเขาอะไรเงี้ย
ได้
อืม
มันเป็นมันพูดถึงวิญญาณมันน่ากลัวนะแต่ภาพมันน่ารักมาก
ขอบคุณ
น่ารักดีดีครับเท่แล้วก็ดูน่ารักแล้วก็ดูดีเนาะเชิญชวนคนมาชมงานนิทรรศการของจริงนิดนึง
ค่ะก็ เอ่อฝากงานนิทรรศการ The Night Palace ด้วยนะคะก็รวมศิลปินหลากหลายท่านที่แบบว่ามีความสามารถแล้วก็มีสไตล์งานที่เฉพาะตัวมากๆเลยค่ะก็งานจัดถึงตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะฝากด้วยนะคะ
ก็ มาชมกันเยอะๆเนาะแล้วก็งานน่ารักมากขอให้งานขายได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ